เจ้าชายแฮร์รี่ทนทุกข์ทรมานจากระยะทางที่แยกเขาจากเพื่อนและครอบครัวของเขา จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขากลับไปยังสหราชอาณาจักรโดยไม่มีเมแกน มาร์เคิล เป็นเวลาสี่ปีแล้วที่เจ้าชายแฮร์รี่เก็บข้าวของและบินไปยังสหรัฐอเมริกาพร้อมกับเมแกน มาร์เคิลภรรยาของเขา ความสัมพันธ์กับพระราชวังบักกิงแฮมยังคงเสื่อมถอยลงตั้งแต่นั้นมา ต้องบอกว่าน้องชายคนเล็กของวิลเลียมไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ระหว่างการตีพิมพ์บันทึกความทรงจำเกี่ยวกับครอบครัวของเขาและความคิดเห็นที่ทำให้บริษัทตื่นตระหนก แม้จะมีทุกอย่างเจ้าชายแฮร์รี่ก็ปล่อยให้ตัวเองเอาชนะความคิดถึงบ้านได้ เรายังเห็นเขาเข้าใกล้ดินแดนบ้านเกิดของเขามากขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ชาลส์ที่สามได้รับการมาเยือนเมื่อต้นปีนี้ หลังจากได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้ไม่นาน สามีของเมแกนมาร์เคิลได้รับเชิญให้ไปเฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปีของเกมอินวิกตุส เขาจะคิดจะถอยกลับไปอยู่กับครอบครัวไหม เจ้าชายแฮร์รี่กลับบ้านแล้วเหรอ ตามที่ฮิวโก้วิกเกอร์สกล่าวไว้แฮร์รี่สามารถแก้ไขและนำตั๋วเที่ยวเดียวไปสหราชอาณาจักรได้ ฉันคิดว่าเขาจะกลับบ้านถ้าเขากลับมาบ้านคงจะดีสำหรับเขามาก ผู้เชี่ยวชาญของราชวงศ์กล่าวในบทสัมภาษณ์ที่เผยแพร่โดยซัน ถ้าเป็นเช่นนั้นเขาจะกลับไปลอนดอนตามลำพังหรือไม่ คำตอบของผู้เชี่ยวชาญทำให้ไม่มีที่ว่างให้สงสัย ใช่ฉันคิดอย่างนั้นผู้ตัดสินฮิวโก้วิกเกอร์ และโดยส่วนตัวแล้วฉันคิดว่าแฮร์รี่กลัวการสูญเสียเมแกน และดูเหมือนว่าเขาจะกลัวเธอเล็กน้อยถ้าพูดตามตรงตามที่เขาพูดพ่อของอาชีและลิลิเบตคิดเกี่ยวกับการย้ายของเขามาหลายเดือนแล้ว ปีที่แล้วเราได้รับแจ้งว่าเขาคิดถึงบ้านนิดหน่อย แฮร์รี่กลับมาที่ลอนดอน อาการนี้เกิดขึ้นโดยเมแกนแฮร์รี่ แม้ว่าเขาจะไม่รู้จักแฮร์รี่ แต่ฮิวโก้เวเกอร์สก็เชื่อว่าเจ้าชายไม่ได้ปรารถนาชีวิตที่ห่างไกลจากคนที่เขารัก เขาไม่ใช่คนเดียวที่เสนอทฤษฎีนี้ อย่างไรก็ตามสำหรับคนอื่นๆ ลูกชายคนเล็กของชาลส์ที่สามจะไม่กลับบ้านหากไม่มีเมแกนมาร์เคิลดัชเชสแห่งซัสเซ็กได้กำหนดเงื่อนไขไว้แล้วในกรณีที่ต้องเดินทางกลับไปยังอีกฟากหนึ่งของมหาสมุทรแอตแลนติก เมแกนกล่าวว่าเธอเต็มใจที่จะกลับไปอังกฤษก็ต่อเมื่อเธอและแฮร์รี่มีที่อยู่เป็นของตัวเองและมีความปลอดภัยที่พวกเขาทั้งสองเห็นว่าจำเป็น ไม่เช่นนั้นเธอจะไม่กลับไปอังกฤษอีกเลย ทอมควินผู้เชี่ยวชาญด้านมงกุฎแห่งอังกฤษอธิบายหน้ากระจกเมื่อเดือนที่แล้ว